อธิบายเรื่องสติสติเป็นของสำคัญอะไรๆทั้งหมดมารวมที่สติอย่าง,งเดียวแล้วเผอสติแล้วมันมีสติจิตมันฟุ้งสงสัยแในที่ต่างๆหุส,สติคุมจิตมาอยู่มันยังเคยฟุ้งคนที่มีสติแล้ว มันลงปัจจุบันไม่ได้สงสัยไปที่ไหนเรื่องสติคุบจิตอยู่นิ่งแนวในที่แห่งเดียวแล้ว่อมรู้ตัวอยู่เสมอทำไมาได้ผิดทำไมาได้ถูกทำไมาได้ดีชั่วทำง่ายละเอียดรู้ตัวอยู่ทุกขณะ คนเราถ้ารู้ตัวอยู่เสมอเสมอมันก็ไม่กล้าทำความชั่วคนที่ตั้งใจจะทำความาดีตั้งใจหมายความว่าตั้งสตาธิหนึ่งตั้งใจคือตั้งสตาธิหนึ่งจะทำความดีต่อไปความชั่วก็หายไปหากความชั่วเข้ามาแทรกซึมเข้ามาในขณะที่ตั้งจิตนั่รู้ตัวอยู่ ทำชั่วไม่ได้คนที่เผลอสติหลงลืมสติตั้งสติไม่อยู่ตามรู้ไม่ตามรู้เท่าทันจิตเรียกว่าตามรู้ไม่ใช่รู้เท่ามันตามรู้กับรู้เท่ามันต่างกัน มันตามรู้นั้นมันไปแล้วยงไ่เคยรู้อย่างว่าก็เกิดขึ้นมามันรู้ไปแล้วจังไม่รู้แต่ก็ยังดีอยู่ถ้ารู้ตัวแต่มันมันไปซะก่อนยัง่อยรู้ตัวมันยัง่อ่รู้มันถ้ารู้เท่าแล้วมันรู้แต่เมื่อจะไม่เกิด มันจะเกิดเกรู้ไม่ว่ารู้เท่าคือมันเท่าตัวมันเองนั้นไม่ไม่เกินกันไม่เกินกันไม่ไม่บกไม่พ่องไม่พอดีอยู่พอดีกันยังว่ารู้เท่าอยู่คงที่คนเรามักจะตามรูม้ตามรู้เป็นดีอยู่นีก็จะไม่รู้ตัวเลยการที่จะหัดสติให้รู้เท่า ไม่เก็ดของง่ายๆแล้วพระเดจ้าท่านเทศนาสอนตัวสติตัวเดียวทำทั้งหลายเทศพระองเทศอยู่ 45, สี่สิบห้าพรรษาัวมไม่ความไม่ประมาทความประมาทกถูกกผู้มีสตินั่นเองมีสติรู้เมือรู้ตัวอยู่ทุกเมือ่อสติชาเขาะโต ตื่นอยู่เสมอรู้ตัวอยู่เสมอไม่นอนหลับนอนไม่นอนหลับแค่หลับอย่างธรรมดานอนหลับเลยคือคือไม่รู้ตัวแล้วเพลิดเพลินสนุกสนานตั้งแต่เป็นหนุ่มจนกระทั่งแก่จนกระทั่งลืมลืมจนกระทั่งเท่าไม่รู้ตัวสติเลย ไม่ทราบไปไหนเมื่อไม่รู้สติไม่มีสติก็ทำไปได้แค่นั้นทำกิจงานอนะไรต่างๆก็ทำไปตามเรื่องคิดก็รู้จักคิดถูกก็รู้จักถูกเแต่ว่าสติไม่รู้ตัวสติไม่รู้สึกเลยถ้าสติรู้สึกตัวอยู่นั้นจะต้องจ้องดูอยู่เสมอเสมอ มันคิดอะไรเราจ้องดูอยู่มันนึกมันสงสัยก็จ้องดูอยู่เมื่อมันอยู่คงที่แล้วมันไม่ไปมีนความรู้สึกอยู่แต่หาไม่คิดไม่นึกรู้สึกเฉยๆสิ่งต่างๆมันกระทบมันก็ไม่รู้ตัวรู้ตัวอยู่สิ่งต่างๆมันกระทบแต่ว่าไม่ส,งส่งไป ไม่ส่งแต่ตามอารมณ์นั้นมีความรู้สึกตลอดเวลารู้ตรวงอยู่จะไม่ส่งไปมัน,นีเรียกว่าสติอยู่เฉยถ้าหากว่าจิตมันรวมเข้าไปเป็นพวางให้มันเข้าถึงสมาธิ ดวงวูบก็จะหายหมดไม่มีอะไรทั้งหมดควมคิดความอานก็ไม่มีควานึกความนึกก็ไม่มียังนึกสงสัยไปมาไม่มีแต่นั้นคิดก็ไม่ออกแต่หากรู้ตัวอยู่เฉยๆรู้ตัวมันอยู่เฉยๆอันนั้นเป็นบางครัง้งบางคราว เึ็นตลอดเวลาตรงนั้นแหละจึงเรียกว่าพวนาเป็นเข้าถึงตรงนั้นแหละจึงเรียกว่าพวนาเป็นถ้าถึงตรงนั้นแล้วอธิบายธรรมะเข้าใจดีเพราะธรรมามันออกมาจากนั้นหมดมาจากใจนั่น คือใจนั่นนหะเรียกว่าใจกลางทำ่าใจว่าใจหมายความถึงความเป็นกลางไม่เป็นบาปเป็นบุญไม่ชุดดีชุดชั่วไม่ส่งออกนอกไหนอะไรต่างหมดทั้งนั้นแต่มันรู้ตัวอยู่รู้ตัวมันเองนี่อ่าจะโน้มัดนั้นเรียกว่าใจ ใจคือของกลางใจของกลางนี่แหละมันจะออกมาเป็นจิตอันีมันจะส่งสายไปมาสารพัดทุกอย่างคิดนึกนน่นนี่ยงต่างตุ่มแสงนู่นนี่ออกไปเยอะแยะพอตุ้มแ่งไปางมากเลยมีจากหลัก จากหลักธรรมะนั่นเลยมาเข้าถึงหลักสักทีเหตุนงานผู้คนทั้งหลายนั่นลืมหลักแต่เกิดมาไมั่นเคยเข้าถึงใจเลยสักทีมีอยู่กับมีได้อยู่กับจิตน,นี่สงวอุ่นไหวส่งไปมาท่านอุปมาเปรียบมือนกับ ลมก็เลี่ยมเหมือนกันวางวนวนอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเลยว่างวนเขาพระองค์จะเทศนาคือตามตาตามหูจามืกลิ้นกายใจนี่แหละวนอย่างนี้เรียกว่าจิตจิตมันวนมันออกจะบตากระห,หาหูออกจากหูกปหาลิ้นกายใจเดี๋ยกวก็กลับของเก่าหรืออาจจะกลับกันก็นได้ รับหน้าสัพังก right. ็ได okay. <c ough> ้ตาแล้วไปจมูกไปลี้นไปกายนู่นไปนั่นก็ได้วนวนรีวนไหวสลับันทุกอย่างไม่เป็นรถเป็นชาติอะไรเลยวนไหวอยู่ตลอดเวลามันวนเมื่อเข้าถึงความสงบมเมื่อเข้าถึงใจไม้่เข้าถึงของกลาง ที่พระองค์จะเทศนาวะพระวาพระเวการเทศนามันพบต่างๆพบน้อยพบใหญ่คือมันจะติดในสิ่งต่างๆนั่นแหละเรียกว่าพบตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดวันหนึ่งนับในส่วนจิตมันไปติดไปติดนู่นไปติดนี่สารภาพทุกอย่างมันไม่วางมันไม่เข้าถึงของกลางมันไม่เข้าถึงความสมน น้อยพวกใหญ่พบน้อยอันนี้นะพบใหญ่นะั้นตายแล้วไปเกิดเดี๋ยวพบใหญ่ในสตินั้นนนะั้เกิดดับเกิดดับอย่างนั้นตลอดเวลาคือไปยึดนี่ยังไม่ทันอะไรไปยึดหน่นแหละแม่ท่านไม่ทันรู้เรื่องอะไรไปยึดหน่นเดี๋ยวกิริแล้วแบบไปแบบอย่างนั้นย่พบน้อยพบใหญ่เลยยึดจริงๆนะจ๊ะ ก็แตกก็ดับมันก็จะเกิดมีที่ยึดนั้นเลยคนเราเกิดมาอยากเข้าใจว่าเป็นหุ่นใหญ่มันจังเล็กดีๆมาแบบมาแบบมีหลักมีเกณฑ์อะไรเลยคิดนึกตรงสายคิดหนุนี่่นอยู่ตลอดเวลาคิดเป็นเรื่องเป็นราวนั้น เหตุเป็นการเรื่องราวต่างๆเป็นวางครั้งบางคราบแต่ส่วนปีย้อยเล็กน้อยนั้นมันเยอยจะนับไม่ถ้วนเทศนาพระองค์เทศนาตอนนี้เกิดมาตั้งร้อยปีพันปีก็ต่างถ้าอย่างว่าท่านรู้จักความเสื่อมความสิ้นของสังขานร่างกายตราบไดแล้ว หลายปีวันปีก็ไม่เท่าคนเกิดมาวันเดียวแต่รู้จักความเสื่อมความสิ้นของสังขาน่างกายคือพี่นายยังความเสื่อมความสิ้คนความดับไปของกายการเห็นความเกิดความดับมันรีบเร่งทำความเพียรแต่ไม่ประมาทมันหาทำคุณงามความดีจะทำทานคะส,สินเมตตากรากรีบถังมันเรียวา าไม่ประมาทน,นั้นประมาทคนไม่ประมาทน,นึ่งรีบทําคนดีใช่คันเห็นตัวจะตายเลยก็รีบทำคนดีใช่อันนีว่าคนไม่ประมาทถ้าเห็นตัวจะตายจะแตกจะด,ดับรีบรักษาศินใช่เห็นตนจะแตกจะด,ดับรีบภาวนาเช่รีบรับกษาใจไว้เช่อืมอืมคไม่ประมาท เห็นความตายรีบทับผชั่วอันนั้นเรียกว่าความประมาททำคนชั่วจนไม,ม่ลืมตัวเรียกว่าประมาทคนเราเกิดมาในศา,าสนานักถือศาสนานทุกคนลาชั่วทำดีเท่านั้นปฏิบัติ์ละชั่วทำดีทั้งนั้น,าาน,นต้องการอยากจะดีถึงเมื่อติดโสดเป็นขโมยตะชัง เว่าวนตายนึกถึงความดีต้องเกถึงคุณพระคุณเจ้าอยู่ดีดีไม่เอาเออนั่นเองว่าความดีนั้นเป็นจุดหมายจุดหมายปลาทางของพุทธบุตรศักดิ์ถือศาสนามานมนานจะปูญาตาทวนถึงแม้ไม่เข้าวัด้องทางไม่รักษไ,ไม่เข้าวัดบางทางไม่รักษาิก็ตามสิ ต้องมีนิสัยจิตตัวอยู่ตลอดเวลาเวลาชั่วทำดีรีบเร่งทำงามสมดีติดอยู่งั้นในเวลานี้เราทุกคนรู้สึกตัวแล้วตื่นตัวแล้วพากันรีบเร่งคนขวายหางามสมดีต,ตั้งสติให้มัน่น รักษาจิตของตนให้แน่วแน่เพื่อรักษาไม่ให้ทางชั่วลงไหลโดยทางชั่วเพียงแต่รักษาสติเท่านี้แหละไม่ต้องละไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องทำบุญทำทานะรดรแลอว,วมีสติทุกเมื่อเท่านี้แหละเป็นพอแล้วมันคว ดีเราจะต้องทํานั้นตรงนี้แหละมักาสติตรงเดียวเดียวตัวนี้แหละมันหักเป็นตัวเองของเล็กเล็กน้อยน้อยนั้นมันออกไปจากนี่วิธีรักษาจิตของเราคือตั้งสติกำหนดจิตเท่านี้แตลไม่อื่นกไกลอะไรหรอกรั้งที่เราฟังนี้แล้วถ้าหากจะคิดสรุปรวมเลยพุทธศาสนาทั้งหมดองค์เทศนานั้น ี่สิบห้าปีรวมลงมาตรงนี้แล้วไปสร้างท,ที่ที่ไหนก็เอาเถอะพระเจ้าเทสได้ก็เอาเถอะขอลูบสรุปเจ็บตัว่มเนี่ยรวมมันแห่งเดียวนี่เท่านั้นเพราวานายุกหนอกองหนอแล้วพิจารณาสมาฬะพิจารณานาญญาสติแล้วไม่ใช่เขาออกพิจารณากุโฑกุโฑเอาเถอะนั่นก็มัดทั้งกลุรวมลงมาแล้วก็ตั้งสติให้เป็น สมาธิันเดียวถ้าหากไม่ตั้งสิตให้เป็นสมาธิไม่เป็นประโยชน์เพราะนานต้องเป็นประโยชน์พระองค์หนึ่งกันสบายการจุดการแต่พนอาอยุาริมสระต้องอย่างกินปลาเท่านั้นนะ่ะเอาเป็นอารมณ์แต่ต้องอย่างกินปลาน้นองย่างกินปลาเท่านั้นไม่พ่อนาลม หางท่านมองเห็นแสงไฟแสงเทียนมันจุดขึ้นมาก่อนลุกพุ่งขึ้นมาแล้วย้อนยับยับยับลงไปแค่แค่ที่จะดับแล้วก็ลุกโพงขึ้นมาท่านก็เอาพิจารณาเป็นอารมณ์ก็ได้สำเร็จแล้วจึงว่าอะไรก็เอาถึกท่านถ้าหากว่าจิตรวมได้แล้วก็ใช้ได้เท่านั้นนะครับขอที่จิตจะรวมต้องพิจารณาเขา้าใน แยบออกไปนอกผู้พิพจารณานั่นอันหนึ่งไ,ไงไม่ใช่เอาพุ่โถไม่ใช่เอาสมาธิหังไม่ใช่เอานุ่งหนอป้าหนออันนั้นเป็นเครื่องลอ่อให้จิตมาอยู่ในที่นั้นแต่เวลาเอาเขาอีกอันหนึ่งต่างหากมันพูดยากมันสับน,นะพูดไม่ถูกแล้วถ้าใครจะทําอะไรใครจะทํายังไงเ็เอาที มันพูดของของใครของมันหรอกที่จะจับเอาอตรงนั้นจับเอาด้วยวิธีใดจ่จับเอาผ,ผ,ผู้คุณนึกคุณคิดคุณรู้สึกนะจะจับด้วยวิธีใดมีแยบคายนะไรก่อส่วนตัวตรงนั้นบอกกันไม่ได้เรื่องว่าธรรมะไอ้ที่เราฝึกหัดปฏิบัติมันมันยากพูดยากเหมือนกัน พูดไม่ไม่ถูกเวลามันเป็นเองแ้วยังเคยพูดถูกเรื่องอันนั้นอย่างพูดให้ฟังนี่ก็ดีที่พูดให้ฟังอย่างนี้นะยังไม่ทันเต็นไม่เข้าใจท้าหากว่าเต็นสมาธิภาวนานแนวๆไปแล้วโอ้ท่านพูดว่าางนั้นเป็นางนั้นหรนเป็นอย่างนี้เองท่านพูดเท่านั้นเมื่อน,นั้นเวลานั้นเกิดความรู้ขึ้นมา เหตุนั้นเป็นสิ่งที่ควรพากันทําอายุอาณาของเราก็เรียกว่าแก่มาพอทุวข์แล้วทุกคนควรระลึกคิดถึงความตายสํารวมจิตใจให้เป็นสมาธิสํารวมใจให้อยู่คงที่สํารวมใจให้ได้จึงจะเป็นใจของเรา ถ้าสังรวมใจไม่ได้ก็ได้ช่วไม่ใช่ของเราเราอยู่ในบังคับของใจถ้า,าหากเราสังรวมใจได้เรียกว่าเราบังคับใจได้ก็เป็นนวัยใช้ได้เอาละต้น